สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิว Ranger ประจำเดือนสิงหาคมกันนะครับ เดือนนี้เนี่ยก็มีออกใหม่มา สอง ตัวนะครับผมก็เป็น Silver Leos Brown นะครับกับ Sandy ขาร็อก ก็สำหรับ Silver Leos Brown เนี่ยก็จะอยู่ อยู่ในกาชาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด นี้นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ เอาล่ะ อันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ไอ้สองตัวนี้เนี่ยแซนดี้นะครับ ก็ผมใส่ไว้เฉยๆนะ ก็อาจจะ ไม่ได้รีวิวอะไรมันละเอียดนะครับ แต่ว่าก็อยากจะให้ ให้ดูไปด้วยพลางๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้พูดอะไรถึงมันมากมายนะครับ แต่หลักๆเราจะมาที่ Silver Leos ตัวนี้นะครับ ก็เมื่อทำเป็น แปด ดาวแล้วนะครับ ที่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ใช้แร่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าไม่มากนะครับ ใช้แร่เท่ากับ Iron Moon นะครับ อ่า เรามาดู Iron Moon ก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับผม พลังโจมตีมากกว่านะครับ มากกว่า Iron Moon นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ แล้วก็พลังชีวิตล้านห้านะครับ ความเร็วในการโจมตีช้ามาก ความเร็วในการเคลื่อนไหวเร็วมากนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยก็คือพลังโจมตีคูณ ยี่สิบ เท่านะครับ แล้วก็ stun หนึ่งวิ แล้วก็ความสามารถในการโจมตีแนวหลัง เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าความสามารถในการโจมตีแนวหลังมันคืออะไรนะครับ เอาล่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปด่าน สองร้อยยี่สิบแปด นี่ครับ เอาแบบไม่ยากนะครับ จะได้เห็น นะ เราจะได้เห็นว่าระหว่างใช้ skill กับการโจมตีปกติเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม เอาล่ะ ผมจะพยายามรีวิวให้กระชับนะครับ สั้นๆ แล้วก็กระชับที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ เอาล่ะ เราเราจะสังเกตนะครับว่ากองหน้า อ่ะ ตัวแรกวิ่งมาเนี่ยคือกองหน้าของศัตรูนะครับ เมื่อไหร่ที่มันใช้ skill เนี่ย มันจะไปโดนกองหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เมื่อไหร่ที่มันใช้โจมตีธรรมดาเนี่ย มันถึงจะมากองหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดมันพ้นระยะ skill มัน มันก็จะโจมตีกองหน้านะครับ อันนี้พอเข้าใจไหม เนี่ย ตัวที่ติด stun คือตัวที่โดนกอง ที่โดน skill ของมันนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นอย่างหนึ่งนะครับ ที่คิดว่าน่าจะสร้างปัญหาได้ตอนที่ถ้าเกิดเราเจอมงนะครับ ลองคิดว่ากองหน้าที่ยืนประชิดอยู่เนี่ยคือมงนะครับ เนี่ยมันวิ่งมา เราก็อาจจะโดนนะครับ ก็ ก็อาจจะมีวิธีป้องกันคือก็ต้องยันมงไว้ให้ได้นะครับ อย่าให้มันวิ่งเข้ามาชิดตัวเราได้นะครับ ทำไงก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่หน้าฐานแล้วก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า skill ตรงไหนก็โดนหมดนะครับผม เห็นไหมตอนใช้ตอนใช้ skill มันจะยิงออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดมันโจมตีปกติเนี่ยมันก็จะบินไป ไปลงที่ฐานนะครับ เอาล่ะ ความเร็วในการเรียกใช้งานก็ก็ค่อนข้างดีดีนะครับ เนี่ยเท่าเท่าเท่ากันกับ Iron Moon เลยนะครับผม แล้วก็ได้ buff จาก Iron Moon ด้วยนะครับ ถ้าเกิดสองตัวนี้อยู่คู่กันเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นอะไรที่เข้าขาเข้าทีมกันได้มากเลยนะครับ ไอรอนมูนมันก็จัดการกองหน้าไปก็ด้วยด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย เอ่อ Silver Laos นะครับ สำหรับผมคิดว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเราทำสร้างกองทัพให้มันได้นะครับ เก็บไว้เยอะๆหลายๆตัวได้ในในเวลาที่ต่อสู้นะครับ เราก็จะได้เปรียบนะครับ เพราะเวลามันใช้ skill มันก็จะ stun ไปเรื่อย stun ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเอาละก็คราวนี้เรามาดูในโหมดไม่รู้จบกันบ้างนะครับ เรามาดูระยะยืนอะไรพวกนี้กันนะครับ มันยืนไกลนะครับ ยืนไกลกว่า Iron Moon นะครับ แล้วก็ได้ buff จาก ดูนะครับ เห็นไหม มันมันตีไปที่แนวหลังนะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าเจอมงนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ตัว ที่จะยืนไกลกว่ามันได้เนี่ย เท่าที่ผมเห็นก็คือจะมีสองตัวนี้นะครับ มี เอ ที สอง เอ ที สามสอง นี่ใช่ไหม แล้วก็เจมพระราชานะครับ ที่ยืนยืนไกลกว่านะครับ ดูนะครับ เห็นไหม เอ ที สามสอง มันจะยืนถัดไปนะครับผม ส่วนแซนดี้นะครับแซนดี้นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น master เห็นไหมมันจะเรียกได้เร็วมากนะครับ ถ้าถ้าเทียบกันกับไม่ master เจ็ดดาวนะครับผม สำหรับบางคนที่ ถ้าเกิดยังต้องการความเร็วในการในการเรียกใช้งานอยู่บางทีอาจจะต้องคิด อาจจะต้องคิดนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะอัปเกรดมันไปเป็นเจ็ดดาวนะครับ เนี่ยมันเรียกได้ค่อนข้างถี่กว่ากันเยอะนะครับผม แล้วก็มาดูกันนะครับ ว่ามันจะได้ buff จากสองตัวนี้หรือเปล่านะครับ จากมูน กับรอนนะครับ ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า skill ของ Iron Moon มันบังนะครับ ก็ตัวที่จะได้ buff ไปก็คือตัว ตัวแซนดีนะครับ ได้รับทั้ง Iron Moon แล้วก็ได้รับของ มูนชุดดำแล้วก็รับของรอนนะครับ รับหมดทั้งทั้งสามตัวนะครับผม เอาละมีอะไรอีกไหมคือ มันยืนไกลมากนะครับ ตัวมันอาจจะเล็กหน่อยนะครับ <laughs> เอาล่ะ น่าจะครบแล้วนะครับ ก็น่าจะเห็นภาพกันไปแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ Silver Ray Os Brown นะครับ ก็คลิปรีวิวของผมอาจจะมาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ได้หกดาวมาตัวเดียวนะครับ ก็เริ่มทำมาจากหกดาวตัวเดียวนะครับ แล้วก็กว่าจะอัพขึ้นมาเป็นแปดดาวได้ แล้วก็เก็บเลเวลให้มันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเรียกได้เร็วเร็วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กันทั้งคู่นะครับผม อ่าสำหรับ Silver Ray Os นะครับ ผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือมันใช้แร่ไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับเฟยหงนะครับ ลองดูเฟยหงนะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แต่นี่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือว่าเทียบกับมงก็ได้นะครับ มงนี่กดไป สามพันเก้าร้อย นะครับ การใช้แร่แล้วก็การเรียกใช้งานเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้งานเรียกได้บ่อยนะครับ โจมตีแรงนะครับ เมื่อเทียบกับกองหลังด้วยกันอย่างแบบนี้นะครับ อย่าง Iron Moon อย่างนี้ครับ เป็นสาย splash เหมือนกันกองหลังเหมือนกันนะครับ มันก็จะตีแรงกว่านะครับ skill แรงแล้วก็ไกลนะครับ แถมยัง stun อีกต่างหากนะครับ คูณ ยี่สิบ เท่า ถ้าเกิดสมมติว่าทำเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ อะไรให้มากขึ้น มันก็ยิ่งคูณมากกว่านี้นะครับ มันก็จะมีประโยชน์ แล้วก็ยืนไกลนะครับ ยืนไกลจากกองหน้าฝ่ายศัตรูนะครับ มันก็เป็นส่วนช่วยส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้มันตายยากขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเจอกับมังกรด้วยกันก็คงจะต้องวัดกันนะครับว่าใครใครจะฆ่ามังกรอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับ ก็อาจจะเป็นที่เลเวลของมังกรของแต่ละฝ่ายนะครับผม แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่กองหน้านะครับ ว่ากองหน้าใครจะเข้าประชิดตัวของของ Silver Ray Os ได้ก่อนกันนะครับผม แต่มันมีข้อดีนะครับ ถึงถึงแม้ว่ามันจะยืนไกลเนี่ย มันก็ยังได้ buff จาก Iron Moon นี่แหละครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวตัดสินนะครับ สมมติว่าในทีมผมมี Iron Moon อยู่ใช่ไหมใช้คู่กับ Silver Ray Os แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ใช้ Iron Moon นะครับ ไอ้ฝ่ายนั้นถึงแม้จะมีเลเวลของ Silver Ray Os มากกว่าเนี่ย ก็อาจจะเป็นฝ่ายแพ้ก็ได้นะครับผมเอาละสำหรับข้อเสียก็คือมันต้องทำเป็น แปด ดาวนะครับ มันถึงจะมี skill ถ้าเริ่มจาก หก ดาวเหมือนผมเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ มันจะเหนื่อยนะครับ แล้วก็เปลืองนะครับ แต่ถ้าทำได้ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าคุ้มนะครับ แล้วก็สำหรับสายฟรีส่วนใหญ่นะครับ คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เติมเงินนะครับ เหมือนกับผมเนี่ยที่ไม่ได้เติมเงินนะครับ การจะทำให้ แปด ดาวเป็น super master เนี่ย มันบอกตามตรงว่ามันยากนะครับ ยากมากนะครับ แล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือโจมตีธรรมดากับกองหน้าฝ่ายศัตรูนะครับ ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น เนี่ยจะไปลงกับกองหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น skill ที่แรงๆเนี่ย มันไปอยู่ที่กองหลังนะครับ แต่ปัญหาคือณตอนนี้มันมีมงอยู่นะครับ มงที่เป็นกองหน้าที่เลือดค่อนข้างเยอะนะครับ จะเอาแค่หนึ่งแสนตรงเนี้ยไปตีมัน มันก็อาจจะ เราก็อาจจะงาน <laughs> งานงอกได้ก่อนนะครับ ผมอาจจะแพ้นะครับ เอาล่ะ ก็ผมสรุปได้เลยว่าตัวนี้เนี่ย เป็นเรนเจอร์ที่ดีนะครับ ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ ครบเครื่องแล้วก็มีประโยชน์ ก็ควรที่จะมีไว้ในทีมนะครับผม เอาละสรุปกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าผม บอกข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดอะไรไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ